คุณรู้ไหมครับว่าคุณอาจเป็นโรคซึมเศร้าแฝงเร้นอยู่ก็ได้ครับ ซึมเศร้าแฝงเร้นนั้นเจอเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะคนทำงานหรือนักเรียน การซึมเศร้าแฝงเร้นเป็นยังไงครับโรคซึมเศร้าเนี่ยมี3ระดับคือซึมเศร้าระดับอ่อนระดับปานกลางกับระดับสูง mild moderate severe ระดับอ่อนกับปานกลางเนี่ย มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำการวิจัยนักเรียนในระดับมัธยมของจังหวัดหนึ่งเก็บข้อมูลประมาณ600 กว่ารายพบว่านักเรียนเหล่านี้เนี่ยมีภาวะซึมเศร้าระดับอ่อนกับปานกลางเนี่ยถึง83%เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยทุกวันที่เราทำงานหรือคุณทำงานผมทำงานอยู่ใครๆทำงานอยู่เนี่ยเรียนหนังสือได้ทำงานได้แต่ว่าลึกๆเนี่ยซึมเศร้าระดับอ่อนๆกับปานกลางเนี่ยมันลดพลังของเราครับเช่นเป็นนักเรียนแทนที่จะเรียนได้ 3.9 เนี่ยเรียนได้แค่ 2.8 คุณทำงานอยู่แทนที่คุณจะทำงานทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพได้อย่างทะลุทะลวงเนี่ยปรากฏว่าคุณก็ทำงานได้ตามรูทีนเท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าผลงานไม่ทะลุทะลวงเพราะว่าลึกๆคุณเศร้าอยู่ไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะซึมเศร้านี่อย่านึกว่าห่างไกลตัวนะครับใครๆก็เศร้าได้และคุณอาจเศร้าอยู่ก็ได้จะรู้ได้ไงครับเข้าไปครับพิมพ์เข้าไป Google ครับทั้งของกรมสุขภาพจิตและของโรงพยาบาลต่างๆแบบทดสอบภาวะซึมเศร้านะครับและง่ายที่สุดคือ สำรวจตัวเองดูว่า เรามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไหมจิตใจหดหู่เศร้าหมองไม่อยากทำการทำงานไม่อยากเรียนหนังสือไม่อยากทำงานไม่มีชีวิตชีวาเก็บตัวเงียบไม่อยากทำอะไรเลยไม่กินข้าวหรือกินมากกว่าปกติอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนไปถึงขั้นนั้นเนี่ยนะครับให้รีบเข้าไปทดสอบใน Google เลยนะครับมีหลายสำนักให้ทดสอบแล้วเมื่อพบว่าซึมเศร้าระดับอ่อนถึงปานกลางหรือมากขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะซึมเศร้าขนาดไหนนะครับควรได้รับการเยียวยาครับเบื้องต้นเนี่ยปรับความคิดของตัวเองให้มองสรรพสิ่งในชีวิตในทางบวกซะก่อนนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยบางทีพอเศร้าแล้วนะคิดยากอาจจำเป็นต้องอาศัยนักวิชาชีพด้านสุขภาพจิตช่วยเหลือในการปรับความคิดนะครับแล้วก็จากนั้นไปหาหมอครับไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของคุณ รับประทานยายาจะปรับสารเคมีในสมองแห่งความทุกข์เนี่ยที่หลั่งออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับให้สารแห่งความสุขหลั่งออกมาให้มากๆแล้วความทุกข์ใจความเศร้าก็จะหายไปจะดีขึ้นภายใน2สัปดาห์ครับอย่าปล่อยไว้เรื้อรังนะครับเพราะว่าเรื้อรังแล้วภาวะซึมเศร้าเนี่ยจะลดทอนพลังงานของชีวิตแทนที่จะเรียนหนังสือแทนที่จะทำงานได้อย่างทะลุทะลวงมีผลงานมากมายปรากฏว่าก็มีผลงานแบบ ไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละไม่ได้โดดเด่นเห็นไหมแล้วคุณก็ไม่รู้ตัวว่าคุณซึมเศร้าแฝงเร้นไงเพราะคุณทำงานได้คุณก็ยังเรียนได้ไงครับเพราะฉะนั้นรีบไปตรวจสอบซะว่าคุณซึมเศร้าหรือเปล่านะครับหากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด Subscribe กด Like กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆเพื่อเป็นธรรมทานและรณรงค์ป้องกันโรคซึมเศร้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ